โอ้ย เราอยู่บนเรือ ถึงแล้วค่ะ Lofoten ถึงท่าเรือ Moskenes แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ โอ ไปบ้านแม่ย่ากัน ตอนนี้เรือกำลังเทียบท่า เนี่ยให้ดูบรรยากาศรอบๆเมื่อกี้ไม่ได้ออกมาถ่ายเพราะว่า เมาเรืออยู่ นี่ สวยมาก เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นรอบๆบรรยากาศ ตอนนี้เราอยู่โอจ้ะ แต่ว่าจะออกไปเดินรอบๆ จะพาไปเดินดู ที่ตั้งแคมป์กางเต็นท์ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ ตรงนี้เป็น ทางโกทู เข้าไปเดิน ออกกำลังกาย ข้างบนเขาลูกนั้นด้านหลังเขา จะเป็น ที่แคมปิ้งกันส่วนมากเขาจะมากางเต็นท์กัน นักท่องเที่ยวจะมากางเต็นท์กันข้างบนด้านหลังนะคะ อ้าว ถึงตรงนี้เจอฟาร์ม เลี้ยงไก่ด้วย ฟรีดโกนเฮิร์นเอาฟาร์มไก่ ไม่ได้มีแต่บ้านเรานะเลี้ยงไก่ นี่ฟาร์มเลี้ยงไก่
Du må betale 10 kroner for å ta bilde av det.
ไหน ดอกไม้ที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ สวยมาก นี่เป็น ที่ จอดรถ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเขาก็จะมาจอดรถตรงนี้แล้วค่อยเดินรอบ รอบหมู่บ้าน นี่ยอดเขายอดนี้ ขึ้นไปข้างบนสวยมาก แต่วันนี้ฟ้าไม่เปิดเลยค่ะไม่ เลยมองไม่ค่อยเห็น มันก็จะมีรถบัส คนที่มาลง Moskenes ไม่มีรถก็รอขึ้นรถบัสมาลงที่นี่ได้ รถบัสก็จะวิ่ง ไปทาง Leknes ไปทาง Svolvær อีกฝั่งหนึ่งของ Lofoten ให้ดูภูเขา โอ้เสียดายจังเลย ตอนนี้หมอกหนาไปหน่อยไม่เห็นยอดเขา ข้างบน ที่น้ำจืด ชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลย มันโบราณโบราณมันขลังยังไงไม่รู้ สวยมาก โอ้ยชื่นใจ ฝนปล่อยนิดๆแต่ก็ถือว่าไม่เลวร้าย สวยไปอีกมุมนึง อันนี้คือรอบๆหมู่บ้านที่เราเดิน หลังแดงๆข้างล่างจะเป็นมิวเซียม แล้วก็จะมีบ้านพัก เป็นหลังเป็นหลังเช่ารายวัน เช่าทั้งหลัง มีที่นอนมี บางหลังก็จะมีห้อง กาแฟเครื่องอุปกรณ์ทำกาแฟให้ด้วย ราคาก็จะอยู่ราวๆพันต้นๆนี่แหละ 1,200เดี๋ยวจะเดินผ่าน มิวเซียม แต่ไม่รู้วันนี้เขาจะให้เข้าหรือเปล่านะมิวเซียมแล้วเดินผ่านบ้านพัก ที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้
Hjemme er mamma spist tørrfesse lå i vinduet, for det var bare noe beskytta.
นี่ค่ะบ้านพักเป็นหลังเป็นหลัง แต่เขาไม่ให้เราเข้าไปชมนะวันนี้เขามีลูกค้า สนใจก็ต้องมาติดต่อเอง อันนี้เป็น booking ทางอินเทอร์เน็ตค่ะ จ่ายเลย
Tunnel. Det var
นี่หลังใหญ่หน่อย หลังนี้จะหลังใหญ่หน่อย นี่บ้านพัก ถ้าคนมาที่นี่ไม่ชอบเช่าบ้านหลังใหญ่แบบแพงนี่ก็ อาศัยเช่าบ้านที่มี อาศัยอยู่กับเจ้าของบ้านได้ค่ะ เขาก็จะมีแบ่งห้องเล็กๆเช่า รายวัน บางที่ เนี่ยบ้านหลังสีขาวหลังสีแดงเนี่ยเขาจะปล่อยเช่าค่ะ แล้วเขาก็จะไปรับที่ท่าเรือด้วย เขารู้สึกเขาจะพาเที่ยวด้วยค่ะ มีเช่ารายวัน ค่ะเรือตรง พระอาทิตย์ตกตอนเย็นจะสวยมากเลยตรงเนี้ยถ้ามองตรงไป วันนี้ ฟ้าครึ้ม อากาศไม่ค่อยดี แต่ก็ถือว่าใช้ได้ นี่ museum เก็บปลาตากปลาโรงงานปลา บางทีก็จะไม่เปิดแล้วก็นี่จะเป็น บ้านพัก อยู่ สวยมาก นี่เป็นห้องพักค่ะ ติดต่อห้องพัก ติดต่อได้ที่นี่เลย นี่ใจกลางหมู่บ้าน มันก็เป็นที่บริการห้องพักอีกที่หนึ่งค่ะ ติดต่อได้ เดี๋ยวซูมเบอร์ให้ดู นี่ เบอร์ติดต่อห้องพัก นี่ ฝนลงเม็ดแล้วอ่ะ พัก ทางนั้นเป็นร้านอาหารที่ เดินผ่านมาเมื่อกี้ ร้านอาหาร แต่ว่า เป็นห้องพัก บริการห้องพักด้วย เดี๋ยว นั่งพักนั่งชุมกัน นั่ง ปิ้งย่าง
Han er han.
จิบกาแฟ
Han er kommet nå. Han er han. Det våt.
บรรยากาศร้านอาหารฝั่งตรงข้าม ที่ห้องพักตรงนี้ดีหน่อยค่ะ เขาบริการเรือพานักท่องเที่ยวออกตกปลาด้วย มีห้องพัก มี พา ขับเรือตกปลา มีบริการครบเลย
Den båten der
อันนี้เรือเช่าตกปลาค่ะ
folk.
เมื่อกี้สอบถามราคาจากเจ้าของแล้วเขาบอกว่า เรือลำนี้พาเช่าออกตกปลาเนี่ยรายวัน 1,200 แล้วก็ไม่รวมค่าน้ำมันนะคะ ทั้งวัน เขาพาออกไปตกแล้วก็ออกมาแล่ได้ เขาแล่ให้แล้วก็ไปทำอาหาร ให้
De har ikke vært inne der nå.
ไม่แพงนะ 1,200
Det
น้ำมันก็คงไม่เกิน 500 หรอก
Ja.